วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนูปีกไก่ทอดญี่ปุ่น กรอบอร่อยทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี วิธีทำซอสกระเทียมพริกไทย ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นลงในภาชนะตามด้วยซอสหอยนางรม น้ำเชื่อม น้ำ มิริน น้ำส้มสายชูหมัก กระเทียมสับละเอียดและพริกไทยป่น คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟพอเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนจนส่วนผสมสุกข้น โรยงาขาวคั่ว ปิดไฟพักให้เย็น ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้มที่มีฝาปิด เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำไก่ทอดญี่ปุ่น ใส่ปีกกลางไก่ลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เตรียมไว้ โรยแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงบนปีกไก่ที่หมักไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่กล่องที่เตรียมไว้รับประทานคู่กับซอสกระเทียมพริกไทย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูปีกไก่ทอดญี่ปุ่น ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี